ทำทำทำ นี่คือลุงต่ายมาทำบุญนะครับไหว้ศาลหลักเมืองพระเรืองชัยชำนะ นำโดยท่านนายกเทศมนตรีชัชวาลคำแถมนะครับ ต้นปีงบประมาณหกแปดนะครับ ศาลหลักเมือง ของอำเภอมหาชนะชัยเราเรียกศาลหลักเมืองพระเรืองชัยชำนะ สาธุสาธุ
ลูกส่งได้ให้ดอก มี
หน่อยว่าอย่างนี้มีแล้วมันนี่ละมานำ
เออ
มีมีดปาดพุ่ง
มาเลยครับ
เตรียมพร้อม
ปาดก้มพร้อมครับ
อันนี้ดูนั่งแบบเดียว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยปีนี้เอาไปเรียนในหลังนั่งหน่อย เก้าดอกเลยเนาะ
เจ็ด
เจ็ดดอกเจ็ดดอก
ตัวเห็นเข้ามาแต่เจ็ด
เออ
เข้ามา
เออเออ เอา
ต้นปีงบประมาณหกแปดครับ
โอ้เอเลขเขาบอก
ไหว้ทุกปี
เอาเสียงไว้เลขตัวไหน
ไม่ถูก ใครอยู่เลย
พี่ว่าเดี๋ยวเที่ยงยังไงมากก็เดี๋ยวมา นั่นเดี๋ยวมันก็น่า คุณก็จะได้เป็นผู้ให้มาเขาก็จะผู้ใดมา
ถ้าคุณจะ
เออ
สวยแบบ
เดี๋ยวต้องสีแดงต้องกับผู้ดี
เอาดอกให้ดู โอ้ ตัดตัวหัวหมู
งามคักยังวะ
มองกันมันเป็นร่างกาย เราก็ชอบผม เอ้ยเสียดายที่หลังบ้านขาดเลยมันเราสิ่งที่ว่าเราผิดกันว่า กระดาษถาดหนึ่ง
เก้าเก้า
เห็นเข้ามาแต่เจ็ด
<laughs> ไหว้ศาลต้นปีงบประมาณหกแปด เทศบาลตำบลฟ้าหยาดครับ
เทศบาล เมื่อนี้ลูกหลานเทศบาล ฝ่ายยา ที่เข้าสู่ศักราชใหม่ของการ
ไทยครับ
ใส่งบประมาณใหม่ของปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทุกปีทุกปีลูกหลานเทศบาลฝ่ายยาได้มาบวงสรวง บูชา บูชาเรื่องแค่ชำนาบูชา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเมืองมหาชนะชัย บูชาเมื่อเทวดาผู้รักษาที่ ที่พระพุ่มนั่นแหละ บูชาด้วยหัวหมูขนาดใหญ่ยาวผลไม้รากไม้ทุกประเภท เหล้า ไหไก่ตูน้ำหวานต่อทั้งของหวานต่างๆขันหมากขันผู้ เพื่อบวงสรวงพระเรื่องชัย ขอให้ลูกให้หลานชาวเทศบาลสู้ผู้สู่คน จง เหตุงานเหตุการณ์ของปีงบประมาณใหม่ด้วยความราบรื่น อย่าให้มีเพียรมีไฟอย่าใส่มี หยังมาของมาฆ่า อย่าใส่มีการมีหลอกมีเลี่ยนกัน นะครับเนาะตลอดตลอดเวลาสามปีสี่ปีมานี้ แต่ผมเข้ามานี่ก็ เทศบาลเฮาก็ได้รับความคุ้มครองจากเรื่องใช้ชำนาผู้สร้างบ้านสร้างเมือง นะครับให้หลานอยู่นำกันอยู่เย็นเป็นสุข ไม่ไผเป็นหยัง เป็นบุญกุศล ของชาวเทศบาลหรือบุญบารมีของพระเรื่องใช้ชำนาผู้สร้างบ้านสร้างเมืองคุ้มครองลูกหลาน มื้อนี้ลูกหลานก็เลยได้ร่วมกันมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้พระเรื่องชัย สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้ดูแลคุ้มครองลูกหลานตลอดไปสาธุ
สาธุ
เนี่ยลืมมัน ขอโศก
ขอโซ
นี่โอกาสไปขอโศกมันจะมี
โอ้
ขอโชคขอโชค
คาถาบอกอยู่
โอ้คนคนละอัน
สาวขึ้นขึ้น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คนละจังหวะ
อะระหังพุทธนิมิตตังอุปนังโหติ อิติอะระหังพุทธนิมิตตังอุปนังโหติ อิติ นิมิตตังพุทธ อิติ อะระหังพุทธนิมิตตังอุปนังโหติ อิตินิมิตตังพุทธอิติอะระหังพุทธนิมิตตังโหติสาธุสาธุสาธุ
สาธุ
อันไหนขอตัวนั้น
ใส่
สาธุ
โอ
มีกะมะอุอุ
เมกะ มุอุเมกะมุอุ
เมกะมะอุ เมกะมุอุ
เมกะมุอุเมกะ
เมกะมุอุ
มุอุ เมกะมุอุสูไป
เมกะมุอุเมกะมุอุเมกะมุอุสาธุใส่แขนแดงๆนะครับใส่วันที่สิบหกตุลาคมครับ
สาธุ
เรา หวาน
มีโศกมีใส่เจ็บสีหอมฟูฟูเรื่อง
หมาสุบูสุคน
หกห้าก็ถืออยู่เด้
นะ
หกห้าก็ถืออยู่
แม่น
มานี่ดิ
เออ
เอาไปแล้ว
มันเหมือนแบบ
เออหมดแล้ว
กันหน่อยๆหลอดหน่อยๆหน่อย
เออ
หลอดหน่อยๆนึง
มามาลองไป
ครับ
ไปยังเหรอ เออ คุยไงได้อตัวนี้ หอมถูกเครื่องเลย นั่น
เปียกมันบ่มีรถ
ครับตัวนี้ก็ ตัวนี้ไหว้นะครับ ต้นขามไทรนะครับ เป็นประจำทุกปีนะครับ โดยเจ๊พรของเรานะครับคนสวย ไหว้แบบบ้านๆเรานะครับของไหว้นะครับ นี่แน่เราพี่บ้านมีลาบมีต้ม
ตลาด แมน
มีก้อย
อืม
โอ้ มีแต่แนวแสบๆตัวนี้
แต่ของ แต่ของคำของคูณ
โอ้ยสาธุสาธุเด้อ มันหมานให้โชคให้หมานสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพี่น้องเทศบาลฝ่ายหยาดครับ นะครับตัวนี้ ก็ ไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่นะครับ ท่านสมาชิกก็มากันหล่อๆทั้งนั้นนะครับ
ผู้ขายบ่บ่เด้นะมีแต่สาม
ศาลพระพรหม
ก็ยัง
สวัสดีท่าน สวัสดีครับ
มันน่าดิเอาตัวสารมันนั่นเนี่ยไฟแช็ก ไฟแช็กอยู่หั่น
ศาลพระพรหมศาลพระภูมินะครับมีหมดนะครับอันนี้ ศาลหลักเมือง นี่ของเส้นไหว้นะครับ
นิมิตังโห
ไหว้ศาลนะครับ
ติอะระหังพุทธนิมิตังอุปนังโห
ก่อน
อิติ
ต้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
อะระหัง
ของเทศบาลตำบลฝายหยาดนะครับ
อะระหังพุทธนิมิตังโห อิติ อะระหัง พุทธนิมิตังอุปนังโห ติ อีกะ
ครับก็ ลาแล้วนะครับ นี่ก็ได้ไหว้ ศาลนะครับแล้วก็ศาล พระเรืองชัยชำนะศาลพระภูมิเจ้าที่นะครับ แล้วก็ ศาลพระพรหมนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ขอให้ทุกท่าน จงประสบแต่โชคดีมีความสุขคิดสิ่งใดได้ดังใจปรารถนานะครับ ไหว้ศาล ต้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สุขดีแท้ครัวลุงต่ายโดยนายกระต่ายครับสวัสดีครับ